โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ลีลาไล่ลีลาไล่ไล่
อ่ะมานิดนึงฮะ มั่นใจใน Baby B มากน้อยแค่ไหนครับ
น่าจะเจ๋งทุกคนนะคะ
เจ๋งทุกคน
อยู่ด้วยกัน
อ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมโก
ครับเจ๋งเจ๋ง
ถามพี่โก
ดีครับแก๊งแก๊งนี้ดีครับดีครับดี
อ่ะต่ออ่ะโอเคครับ สถานะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับชีวิต
โสดลูกเป็นโขงเลยค่ะโสด
โสดลูกเป็นโขง
ใช่นี่ไงข้างหลัง
หาเขาหาป้าป้าอยู่หรือเปล่าน้องว่าวถูกไหมล่ะ
สามารถมีเกลต่อดีกว่าเนี่ยมีเกลโสด
ครับผมอ่ะทีนี้ฮะ เปิดว้าไปกับหนุ่มๆเขาได้รู้จักกันหน่อยครับ
นี่น่าไหลเลยครับ
นิลาไหลครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคอ่ะคนต่อไป
นี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราผมดำไอ้หยอก
คืออะไรครับว่าว
อะไร
หยอก
หักหน้าหักหน้าน้องผมเกินคุณว่าวอะไรเนี่ย
อ่ะคนต่อไปครับผมเชิญฮะ
หวัดดีนะ
โตไปไหน
ชื่ออะไร
หนูชื่อมิเดลนะ
มิเดล อ่ามิเดลตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มั่นใจมากน้อยแค่ไหนเต็มสิบ
มั่นใจมากค่ะ
มั่นใจมาก
เต็มเลยให้เต็มให้ล้นด้วย
ให้ล้นด้วยนะอ่ะโอเคครับผมล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวมาด้วยนะอืมเท่าที่ดู story นะครับ
ฮะ
อ๋อ
คืออะไรครับคุณว่าวอีกแล้วนะอีกแล้วทุกรอบเลยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ
อ่ะพูดถึงตอนนี้สถานะการใช้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างครับมิเกล
มิมันหนูเหรอหนูโสดค่ะ
โสดนะครับ
โสด
เอาเปิดวาร์ปหน่อยละกันมา
ฮะ อ๋อมิเดลมัวเลยนะ
มิเกลมัวนะครับผมโอเคมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะคนต่อไปครับเชิญครับ
สวัสดีครับพุดดิ้งครับ
พุดดิ้งนะครับผมเป็นยังไงมายังไงวันนี้มั่นใจมาก
พุดดิ้งทำเสียงดีๆหน่อย
มั่นมั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ใช่
ล่าสุด
แต่ถ้ายืนน้องว่าวน่าจะรู้ว่ามั่นใจนะครับน้องว่าวดูนะ
ครับผม
ใช่ครับอันนี้
ดูจากล่าสุดกับพึ่งมา
จีบได้นะคะหนุ่ม
เต้นด้วยนะ
คืออะไรครับอีกแล้วคุณไปเต้นคืออะไรครับ
คืออะไรครับ
meeting Baby B ไงผม
อ่า
ดู story เขาดูอะไรเขา
รู้ดีเหมือนไป meeting กับเขานี่แหละครับมักกะว่าวเหล่าซือครับผม
อ่ะโอเค พูดถึงสถานะตอนนี้ดีกว่า สวยขนาดนี้แม่
โสดครับโสด
ยังโสดอยู่นะ
ใช่ครับ แต่ก็มีคิดถึงพี่โกบ้าง
นั่นไง
โอเคคิดถึงแค่พี่โก้แหละ
ไม่ต้องน้อยใจน้องอยู่ที่ความหล่อน้องอันนี้ปกติ
โอเคครับผมอ่ะเปิดวาร์ปกันซะหน่อยครับ ให้หนุ่มๆได้รู้จักกันครับ
วาร์ปนี่คือ ไอ จี หรือ โอ ซี เหรอครับ
เป็นโอเลยละกัน
ไอ จี ได้ไหม
ไอจีก็ได้เอามา
E U N N A R A underscore L E E ครับ
อ้าวเรื่อง โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอได้นะพี่โก
ครับคนต่อไปครับ
นักกีฬาอุปกรณ์ว้าว
เออนักกีฬาอุปกรณ์นะมีซาวแพดด้วย อ่ะยังไงฮะ เป็นแม่เลี้ยงฟาร์มหมู ชื่ออะไรมายังไงแนะนำหน่อย
โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นหมูโดนมีดแทง อ้าวชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟลแฟรี่ครับผม
อืมแฟรี่
มาแก๊ง
อ่า
ผม
ถ้าแก๊งมาครบ
ยังไงมายังไงโอ้โหไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย แล้ววันนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนเบบี้บี
ครับหนูเคี้ยวอยู่เฉย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะว่าชนะเนาะ
ขาดเยอะเลยนี่
โอเคนะครับผมมาพูดถึงเรื่องของสถานะกันบ้างดีกว่าการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้
หรือเปล่าอย่าง
สถานะ
สถานะตอนนี้เงินไม่มีของเงินหน่อยครับ
เงินไม่มีของเงินหน่อยครับนะอ่าเอาละก็ติดต่อลีโอนาร์ดได้เลยนะหรือว่าลีโอนะครับผมหัวหน้าแก๊งร้อยรักใครที่แบบว่าขัดสนเรื่องเงินอ่ะโอเคพูดถึงสถานะ
อีกสองวันสุดท้าย
กันหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้คบกับใครมีแฟนหรือยังหรือยังโสดอยู่
โสดครับมีแต่เพื่อนกับพี่น้อง
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตกันแบบเพื่อนพี่น้องเนาะโอเคครับผมอ่ะเปิดวาร์ปสักหน่อยแล้วกันครับมาแฟรี่
วาร์ปน้องเฟย์แฟรี่ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะคนต่อไปมาชื่ออะไรครับ
ครับชื่อจินโซครับ
จินโซนะครับผมเป็นยังไงมายังไงวันนี้มั่นใจในแก๊งตัวเองมากแค่ไหนครับ
สดๆเลยครับ
สถานะครับยังไง
อืมโสดครับโสด
โสดครับผมเปิดวาร์ปหน่อยครับมา
เอ่อจินโซวิเซอร์ครับ
จินโซวิเซอร์นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับอ้าวยังมากันไม่หมดเนาะ
พี่ให้
ยังมากันไม่หมดหรือว่าเขาไม่มาแล้ว
ไม่พี่ให้สภาเฮก็อยู่
อ๋อตามตามอยู่ใช่ไหมครับตามอยู่เนาะ
ใช่
โอเคอ่ะต่อไปครับเรามาถามทางด้านของฝั่งไดมอนด์เฮดกันบ้างดีกว่า เชื่อว่าหนุ่มๆเนี่ยติดตามแก๊งไดมอนด์เฮดกันมาเนี่ยตั้งแต่นมนานเนาะแล้วก็ดีกรีของไดมอนด์เฮดเรารู้กันอยู่ว่าฝีมือนี่ไม่ธรรมดาอ่ะเริ่มจากคนแรกกันเลยครับผมแนะนำชื่อตัวเองกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อกาโตะครับ
ชื่อกาโตะเนาะอ้าวกาโตะเป็นยังไงวันนี้มั่นใจไหมที่มาแข่งกันในรายการของดาวทาวรีดี้
ไม่รู้ว่ามั่นใจหรือเปล่าครับ แต่รู้จักแต่คำว่าวินร้อยครับ
โอ้โหอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เราจะพูดถึงเรื่องสถานะตอนนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกาโตะ
โสดครับ โสด
โสดเนาะ
อันนี้ไอ้น้องน้องว่าวครับ อันนี้เห็นมีมีแชทจากทางบ้านถามว่าไดมอนด์เฮดเลดี้นี่มีลูกมันก็ว่าวมามาด้วยหรือเปล่าครับอันนี้
เออ
อ่าซีรีนเหรอคะ
อ๋อไอ อ่าเขามาไหมครับ
อ๋อวันนี้ไม่ว่างค่ะไม่ว่าง
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคำถามครับอ้าวแล้ววาร์ปล่ะวาร์ปเราไปข้ามกันที่วาร์ปเลยครับวาร์ปเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เปิดเผยได้ไหมเอา
เอ่ อได้ครับกาโตะมีให้เห็นก็ได้ครับ
กาโตะมีให้เห็นนะครับ ผมเห็นอะไรเอ่ย
เดี๋ยวก็มีให้เห็นครับ
โอเคเดี๋ยวก็มีให้เห็น
มี คนแอดเมาด้วย
โอ้ย แหมพี่โกเรา
รับเลยค่ะแอดมา
อ่ะคนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนีโม่ค่ะ
นีโม่นี่ที่โอเคครับผมนีโม่ตอนนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนเต็มสิบให้กับแก๊งตัวเองครับ
ให้ร้อยอะค่ะ
ให้ร้อยเลยนะครับผมอ่ะสถานะตอนนี้ โอ ซี เป็นยังไงบ้างครับ
โสดค่ะ โสด
โสดนะครับผมอ่ะไหนๆก็โสดกันขนาดนี้แล้วเปิดวาร์ปให้สับให้หนุ่มๆหน่อยละกันครับ เชิญครับ
นีโม่รีเฟกกอดค่ะ
นีโม่รีเฟล็กก็อตโอ้โหนามสกุลนี้ไม่ได้มากันเล่นๆนะอ่ะ
รู้จักเหรอครับ อันนี้ที่บอกมาเล่นๆเนี่ย
อัน
รู้จัก
พอพอพอรู้ดีกรีไงว่ารีเฟกก็อตนี่ก็คือไม่ธรรมดาละพูดถึงเรื่องรีเฟกอะไรอย่างนี้แล้วยิ่งเป็น God อีกโอ้โหพระเจ้า นะครับอ่ะโอเคครับคนต่อไปครับ ผมสีดำสาวไดมอนด์เฮดเชิญครับ
ลิน
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อกัปตันค่ะ
กัปตันโอ้โห
โคโดโม
คนนี้คืออะไรครับว่าว
เคเคยได้ยินไงเคยเคยแบบว่าเคยได้ยินเคยได้ยินดีกรี
อ๋อ ทุกรอบเลยเนาะแบบมีอาการตลอดเลยเวลาสัมภาษณ์ใคร
ไม่มีอาการอะไร เอออ่ะกัปตันนะครับ ผมเป็นยังไงบ้างวันนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับเต็มสิบครับ
โอ้โห คนที่คุณล้อมมันมาลอกคุณแล้วค่ะวันเนี้ย
คนที่คุณล้อมาลอกคุณแล้ว
มีคำคมนะ
เออมีคำคมให้ด้วยครับเขาไม่ตอบเป็นคำคนธรรมดานะเขาตอบเป็นคำคม
ถูกต้องค่ะ คนเรามันต้องมีลูกเล่นกันบ้าง
โอเค
ไอ้หน้านี่
อ่ะถ้าพูดถึง
นึกว่าใคร
กัปตันวันนี้ สถานะ โอ ซี
เพิ่งโสดค่ะ แต่ถ้าเกิดเขากลับมางอก็ไม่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 โสดค่ะ
เพิ่งโสดด้วยเนาะโอ้โห
ใช่ค่ะเพิ่งโสด
พี่ว่าวสนใจดามใจไหมครับพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรผม เป็นหนุ่มบ้านๆ
นึกว่าหนุ่มแอด
เลี้ยงวัว
เอ๋ว่าวก็ หนุ่มบ้าน
โอเคครับผมอ่ะพูดถึงเปิดวาร์ปซะหน่อยแล้วกันครับสำหรับคนนี้ครับกัปตัน
อ่า กัปตันวันเลิฟค่ะ
กัปตันวันเลิฟแล้วก็มีเพลงแดนซ์เนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
โอเค อย่าลืมเต้นลง TikTok ด้วยนะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับผมอ่ะคนต่อไปครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อฮารุเซนเทล่าครับ
ฮารุเซนเทล่า
ใช่ครับ
อ่ะยังไงครับวันนี้เต็มสิบครับ ถ้าไดมอนด์เฮดแข่งขันครับ ให้ไดมอนด์เฮดเท่าไหร่ครับ
เอางี้ดีกว่าหนูหนูให้ไม่ได้ครับพอดีให้ไปหมดแล้วทั้งใจอ่ะ
โอ้โห อันนี้คือเขา <coughs> ขออนุญาตนะพี่โก
เตรียมมาดีนะไดมอนด์เฮด
เขาเตรียมเตรียมเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ต้องบอกว่าน่าจะได้สัมภาษณ์แต่ว่าหลังๆก็เลยเตรียมมาดี
อืม
มีเวลาเตรียมตัวเนาะ
ครับผมเอาถ้ากลับว่าอย่างนี้โอ้โหสูตรเทาขวาสุดเลยเขาไปเตรียม <laughs> เป็นสิบบรรทัดเลยเหรอครับดังนั้นอ่าสาวๆหมวกแดงเราอ่ะอ่ะโอเคครับ สถานะ โอ ซี เป็นยังไงบ้างครับ
มีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วนะครับผมอ่ะเปิด
ต้องบอกอันนี้น่าจะคนคนแรกหรือเปล่าครับตั้งแต่อันนี้มาเนี่ย
วาร์ป มีแล้วมีแฟนแล้วเหมือนกันหลายๆคนมีแฟนแล้วที่ที่ไล่ถามมา
อ๋อ
อ่ะสามารถเปิดวาร์ปได้หรือไม่ครับมีแฟนแล้ว
เปิดวาร์ปได้ครับฮารุเซนเทล่าครับผม
ฮารุเซนเทราครับผมขอบคุณมากครับ อ่ะโอเคครับผมต่อไปครับเราจะมาถามสาวแก๊งเทียกันบ้างนะครับผมสูทสีดำในปัจจุบันของดาวเท้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำให้ทุกคนรู้จักอันไหนแล้วกันครับเชิญ
สวัสดีครับชื่อ เอ็ม เจ Juicy ครับ
เอ็ม เจ Juicy นะครับผมเทียร์ในการแข่งขันรอบนี้มั่นใจตัวเองมากแค่ไหนครับเต็มสิบ
เป็นล้านค่ะ
เป็นล้านโอ้โหมั่นใจเกินไม่ใช่เกินธรรมดาที่พี่เกิดพี่โก
เกินไปมาก เกินไป
อืมอ่ะเต็มสิบให้ไปล้านหนึ่งอ่ะเอออ่ะโอเคนะครับผมสถานะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
มีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วเนาะเปิดวาร์ปได้ไหมอย่างนี้
ได้ครับ
ก็ว่าไป
เอ็ม เจ โจซีลีนครับ
อะไรนะ
เอ็ม เจ โจซีลีนครับ
โอเคครับผมก็ไปติดตามได้ครับ เอ็ม เจ โจครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปเลยนะกันนะโอเคครับ แนะนำชื่อเลยจ้ะ
สวัสดีครับชื่อขนุนครับ
ชื่อขนุนครับผมขนุน
ครับ
โอเควันนี้ขนุนครับกับแก๊งเทียของเราที่เราอยู่ก่อนการต่อสู้มั่นใจมากแค่ไหนครับ
ก็เรื่อยครับถ้า ไหวก็มาเจอกันในประเทศต่อได้เลยครับ
โอ้โห ผมต้องบอกอย่างนี้แก๊งเทียนี่ตอนนี้นี่เรียกว่าเป็นระดับหัวหัวของดาวเทาเลยก็ว่าได้คนนี้นี่ไม่ธรรมดาอ่ะพูดถึงสถานะตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้างชีวิตของเรา
มีแฟนแล้วครับมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วเนาะแฟนอยู่แก๊งเทียได้ไหม
ไม่ครับไม่
โอเคนะครับผมเปิดวาร์ปได้หรือไม่
ได้ครับขนุน Your mom is the best ครับ
ขนุนโยมามิ the best
Your mom is the best ครับ
อ๋อ your mom โอเค your mom is the best อะไรอย่างนี้นะอ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับ มาต่อกันที่ฮิโรชินะครับผมแก๊งที่สายฟ้านี่รักที่สุดนะครับผมเพราะว่าอยู่คู่กับคนไทยมากับ FiveM มานี่ก็ถือว่านานพอสมควรนะสำหรับฮิโรชินะครับอ่ะมาครับสวัสดีครับแนะนำตัวครับ
นินน็อตเชงครับพี่
นินน็อตเชง เป็นยังไงมายังไงวันนี้มั่นใจแค่ไหนฮิโรชิ
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
เต็มร้อยนะครับผมสถานะเป็นยังไงบ้าง
ไม่โสดครับไม่
ไม่โสดเนาะเปิดวาร์ปได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวว่าไป
นินน็อตเชงเลยครับ
เชิญครับ
เชิญครับเชิญอะไรครับอันนี้
พูดผิดครับยินดีครับอ่ะคนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อออลลี่นะคะ
อะไรครับบอกมีอาการอีกแล้วเป็นอะไร
ทำไมเงียบเลยอะคะ
โอ้ อีกทีนะอีกที
พี่บอกไปพูดต่อพี่
อีกทีอีกที
ชื่อชื่อออลลี่นะคะออลลี่ออลลี่มีอะค่ะ
Only Me ก็ O N L Y แล้วก็ M E เหรอ Only Me
O N L Y เฉยๆค่ะ มีแบบว่าเอาไว้อธิบายเพิ่ม
แม่อ่ะนิดนึงนะครับวันนี้มั่นใจในฮิโรชิของตัวเองที่ตัวเองอยู่มากน้อยแค่ไหนเต็มสิบ
อืมเต็มสิบค่ะ ค่อนข้างมั่นใจใน ไม จี ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ต่อทีหลังเลยแล้วกันได้ไหมอันนี้เดี๋ยวขอหลังไมค์อีกทีนึงนะ เออเอ้าก็จะไปถามหลังไมค์นี่แป๊บนึงสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานะโสดค่ะ โสดครับโสด
เก็บอาการหน่อยครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องว่าวเนาะอย่าเพิ่งน้ำลายยืดกันครับ
ไม่ผมเห็นคุณผู้ชมเขาพิมพ์ไงว่าอุ้ยอะไรจะขนาดนั้นปาดปืดปูดโอ้โหดูพิมพ์มะโอ้โห
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ อันนี้พูดยังอนุญาตให้ทนายได้อยู่นะไม่มีคุณผู้ชมไหนพิมพ์เลยนะ
พี่โก
มีมีมีแต่น้องว่าวพูดอยู่คนเดียวครับ
อ่ะไม่ผมว่าคอมเมนต์ที่เขาพิมพ์ปืดปาดปูดนี่เขาน่าจะลบกันไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ากลัวรู้นะเป็นชื่อใครอ่ะเปิดวาร์ปให้นิดนึงแล้วกันครับสถานะ โอ ซี โสด
เออวาร์ปเหรอคะเป็น ไอ จี ก็ได้ค่ะเป็นแต่มันจะยากนิดนึง
อ่าเชิญครับเชิญนะ
ค่ะ H ฮ่องกงนะคะ U W N E ค่ะ H ฮ่องกง U S สิงคโปร์แล้วก็ H ฮ่องกงค่ะ
H ฮ่องกงแล้วก็เออเดี๋ยว
พี่ว่าวทันไหมพี่
ทันครับไม่ทันไม่ทันไม่ทันจริง
ถ้าไม่ทันก็หลังไมค์มาได้นะคะ
โอ้โหเอาตอนนี้เลยครับไม่ต้อง
มีแฟนแล้วไม่ใช่หรอคะพี่ว่าว
อ่าไม่
เดี๋ยวลบลบลบคุณน้องน้อง
ยิบอย่าง
อย่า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 หักหน้าอย่าหักหน้าเพื่อนน้องพี่เลยครับ
จริงครับโทษทีครับพูดความจริง
ไม่ใช่ครับยินหยางคือเรามาช้าแล้วทีนี้เราเรามาทีหลังเนี่ยมันมันมันไม่ทันแล้วไงไม่ถึงคิวแล้วเราเพราะคิวเรามันมันเกิน
ไม่ไม่เป็นไรครับแค่บอกความจริงกับประชาชนเฉยๆครับ
สวย
ยังไงนะอ่าโอลี่ชื่อชื่ออะไรนะขออีกทีฮะ H อะไรนะฮะ
H U ค่ะ
H U ครับผม
Double N E
Double N E ครับ
ค่ะแล้วก็ H U
H U ครับ
S สิงคโปร์ค่ะแล้วก็ H อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ S H โอเคนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ Honey Hush อะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่
อะไรนะ
มันเป็นชื่อ โอ ซี นะคะ
โอ้ว้าวเอ้าเป็นไม่ใช่คนไทยล้วนไม่ใช่ไทยร้อยใช่ไหมอย่างงี้
เป็นลูกครึ่งค่ะ
ครึ่งอะไรไอ้นี่ตรงนี้
ทำไมสัมภาษณ์นานกว่าคนอื่นนะครับคนอื่นเขาจะรู้สึกไงครับคุณว่าว
ไม่ใช่ครับเขาจะหมดแล้วไงเดี๋ยวรายการเดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมคนฟอร์มาเป็นสิบคนแล้วอะคะ
โอ้สวย
ไม่น่าใช่นะนี่อ่าเป็นเป็นครึ่งไทยอะไรนะครับขอที
ไทยเนาะนอร์เวย์
ไทยนอร์เวย์โอ้โหพี่โกผมบอกให้นะเขาบอกนี่นะคนนอร์เวย์นี่อย่างนี้เลยนะพี่
นี่มันจะสามสิบคนแล้วที่ฟอร์มา
อ่านั่นแหละครับผมก็รายการอย่างนี้สาวๆหนุ่มๆเขาหิวโหยกันอยู่แล้วเออโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้คนนี้ผ่านก่อนเลยเอาคนต่อไปมาเลย
เอ๊ะ
อ่ะสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
อ้าว
กาเลนไฮวิพี่โก
อะไร
คนนี้
คนนี้อีกแล้วอะไรอีกรู้รู้อะไรมาอีกครับน้องชายพี่
อ่ะแนะนำตัวมิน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 หลังสุดเลยมินมินรอหลังก่อน
หลังหลังสุด
ไปอยู่หลังก่อนอยู่หลังก่อน
หลังหลัง
แนะนำชื่อก่อนครับผมกาเลนครับเชิญครับ กาเลนไฮป์นะครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้กับแก๊งอะไรเนี่ยทำไมเป็นชื่อ
นานเกิน
ไม่ได้
คือพี่สวยสุดปิดงาน
อ่ะกาเลนไฮป์อยู่กับไม่ได้บิเป็นยังไงบ้างเต็มสิบมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ทำไมวะทำไมพี่มาอยู่ตรงเนี้ย
ตัวเนาะโอเค
เกลแล้วทำไมเกลมาอยู่ตรงเนี้ย
เรื่องสถานะตอนนี้
ไม่ได้ยินอ่ะทำไมไม่ได้ยินเสียง
อันนี้ทั้ง ไอ ซี ทั้ง โอ้โห
เอ่อไม่ไม่ไม่ทราบว่าทำไมถึงมีคำถามที่ไม่เหมือนกันในไลน์
รู้ไหมทำไมมินถึงต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่คือเราเราไม่อยากให้
ไม่รู้
ไม่อยากให้ซ้ำกัน
มันอยู่หลัง
สมดไงพี่เราก็ต้อง
พี่โกครับคนไหนที่พี่ว่าวสนใจเขาจะถาม ไอ ซี โอ ซี แล้วสอบถามเพิ่มเติมเป็นพิเศษ
คนสวยปิดงานใช่ไหม
อันนี้คอมเมนต์ไหนครับเนี่ย
มีครับผมลบไปแล้วครับ
ลบเร็วด้วยนะอ่ะโอเค อันนี้ยังไงนะฮะสถานะเมื่อกี้ฟังไม่ทันพอดีพี่โกเขา พอดีโสดนะครับผมอ่ะเปิดวับสักหน่อยได้ได้ไหมตรงนี้ กาเลนไทกาเลนไทใช่ไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ คนนี้ก็จะมีมีปืนเนาะติดตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะอ่ะ ครับผมอ่ะโอเคครับเชิญครับคนต่อไปครับสวัสดีครับ กวางตุ้งนะ <laughs> เป็นยังไงกวางตุ้ง นะสบายดีเนาะ
ไปอยู่ข้างหน้าสิ
ครับผมเอากวางตุ้งมั่นใจมากน้อยแค่ไหนเต็มสิบให้กับแก๊งตัวเองครับ
มาอยู่ข้างหลังกูก็มาไปกลับไปที่เดิมเลยเพื่อน
ร้อยเลยนะครับผมเอาเปิดวาร์ปหน่อยละกันมา
ได้ยินเสียงอะ
งูด้วยโอเคไหม
กวางตุ้ง
ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า
ครับผมสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต่อคิวหรอ
เล่นไปอยู่ที่เดิมเขาบอกว่าให้หนูมาอยู่ตรงนี้พี่
ทั้ง
แล้วพี่ยินแนะนำ
ขอบคุณมากครับ
อะไรยังไม่เอา
อ่ะคนต่อไปครับ
ต่อแถวเลย
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย ปินโตลิชอุ้ย เคยได้ยินเคยได้ยินคนนี้เคยเคยได้ยินอยู่ปินโตลิช เคยได้ยินปินโตปินโตฮูลิแกนมาก่อนปะหรือไม่ใช่
อ้าวปินโตฮูลิแกนครับผมใช่
เคยส่องถูกไหมครับ
อุ้ยพี่ไม่ใช่ไม่ใช่เคยเคยอยู่แบบที่เดียวกันแล้วก็เคยรู้จักเคยได้ยินดีกรีอยู่ โหดโหดโหดแก๊งเมื่อก่อนนะฮะแก๊ง ฝีมือนะฮูลิแกน อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างมั่นใจเต็มสิบเนาะ
มั่นใจครับ
โปรแกรมอยู่หน้าพี่เลยเนาะ
โอเคครับผมมาพูดถึงสถานะตอนนี้ครับเชิญครับ
โสดครับเพราะมีแฟน
มีแฟนเสร็จปุ๊บพา โอ ซี ด้วยไหม
ฮะ
คุยกันก่อนเนาะ
ครับผม
คุยกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะโอเคครับผมขอเปิดวาร์ปหน่อยครับเชิญครับ
อ่าปินโตฮูลิแกนครับ
ปินโตฮูลิแกนนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะคนต่อไปครับ
ฮัลโหลครับชื่อมิยาบิอาโอมิครับ
มิยาบิอาโอมิ
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเต็มสิบมั่นใจแก๊งตัวเองเท่าไหร่
ให้พันเลย
ให้พันเลยนะครับผมให้มาเกินด้วยอ้าวพูดถึงสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โสดตัวเล็กน่ารักถูกหลักอนามัยค่ะ
มีสแลนโกด้วยคนนี้
โลแกน
สโลแกนขอบคุณครับพี่
แกซะด้วยโอเค
อ่าโอเคครับผมโสดตัวเล็กน่ารักอ่าดัดฟันไหม
ไม่ไม่ดัด
ไม่ดัดนะอ่ะเปิดวาร์ปให้ทุกท่านได้รู้จักกันหน่อยแล้วกันครับเชิญครับ
N O M W A N underscore สิบเก้าค่ะ
อืมชื่ออะไรเอ่ยเอ็นนุ่มนิ่มเหรอ
นมหวาน
อ๋อนมหวานอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้พิมพ์ตามฮะเลยเดาเอาโอเค นมหวานนะครับผม underscore สิบเก้าเนาะขอบคุณมากครับอ้าวคนต่อไปครับ
ค่ะ ชื่อโปรแกรมโอโตเมะค่ะ
โปรแกรมคุณโปรแกรมเป็นยังไงบ้างคุณโปรแกรมมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับแก๊งตัวเองวันนี้
เอออยากรู้ต้องดูเองค่ะ
ให้พาพาไปดูเลยได้ไหม
ไปดูที่ไหน
พาไปดูอะไรครับพาไปดู
ถึงพาไปดูการแข่งขันอยากดูการซ้อมเต็มทีแล้ว
อ๋อ
เอาอย่างนี้สถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับโปรแกรม
มีแฟนค่ะ
มีแฟนแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะงั้นงี้วาร์ปก็จะเปิดไหมฮะ
ไม่เปิดค่ะ
ไม่เปิดเนาะเป็นเป็นความลับดีกว่านะครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมสลับพี่ไม่ได้ดินะครับผม
หนูหนูค่ะพี่หนูหนูค่ะหนูหนูยังไม่ได้
เหลือเราเนาะไม่เรารู้จักกันแล้วนี่คนอื่นรู้จัก
หนูอยากรู้จักด้วยค่ะ
อ่าอยากรู้จักเอาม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 าแนะนำชื่อหน่อยป่ะเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อมินมินมุ่งค่ะ
ครับผมมินมินมุ่งยังไงมุ่งนี่มุ่งยังไงเอ่ย
มุ่ง โอ ซี ค่ะ
มุ่ง โอ ซี เนาะ
ค่ะ
เอาละเอาละมุ่ง โอ ซี แล้วตอนนี้ปัจจุบันมีแฟนแล้วหรือยัง
หลงรักหนุ่ม เอ็กซ์ ดี ค่ะ
ว้ายหลงรักหนุ่ม เอ็กซ์ ดี แล้วสถานะตอนนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับการใช้ชีวิต
เป็นแฟนกับหนุ่ม เอ็กซ์ ดี ค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้เป็นแฟนกับหนุ่ม เอ็กซ์ ดี เนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะยังไงก็ขอให้ได้รักกันนานๆ
จบจบแล้วเหรอคะ
จบแล้วครับจบแล้วไม่ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ถามความมั่นใจ
ไม่ถามถามแล้วพอแล้ว
ครับไม่